สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kingdom Rush กันนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ 9 กันนะครับทุกคน โดยในวันนี้นะครับเคนะก็จะยังใช้ตัวละครฮีโร่ตัวเดิมเลยนะ ก็คือเป็นตัวคอนะทุกคน เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ รอบนี้จะมีเสาใหม่ เคบอกเลยว่าเคแอบไปศึกษานอกรอบมาละ เพราะว่าไม่ใช่หรอกก่อนอันนี้เคไปถ่ายมาเล่นไม่ผ่าน ซึ่งเคไปซื้อไปลองไปเช็คเลยว่าไอตัวป้อม magic เนี่ยเลเวลข้อดีอะไรบ้าง ข้อดีอันนั้นมาว่ามันสามารถทำอะไรได้ทุกคน มันสามารถเสก golem ได้ ซึ่งเคต้องการ golem มาก เพราะว่ามอนเยอะมากเลย แถมมอนถึกมากพอนะเดี๋ยวเคเริ่มเลย <laughs> เนี่ยอัพตันป้อมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้โอเคโลกจัดเดี๋ยวประมาณนี้ก่อน
I pity the fool.
มาถึงก็เจอโจรเลย แต่ว่าง่ายอยู่ ไม่ยากหรอก ดูทับป้อมธนูเคอัพตันเลยทุกคน บอกเลยว่าอาจจะมีการเล่นเก่งขึ้นแบบ 300% นะครับ เพราะว่ารู้เหลี่ยมมานิดนึงแล้ว เพราะว่าไปแพ้มา
It's hammer time.
ระบาดกันไม่ทัน ดีนะยังเอาอยู่ ในเวฟเลย
Can't touch this. I pity the fool. It's hammer time.
เอ้ย เกือบละเกือบละ เราไม่รีบก่อนนะครับ พอดีว่าตังยังบ่มา อันนี้ป้อมตั้งผิดด้วย เดี๋ยวขายก่อนเดี๋ยวทัน เดี๋ยวจะเอาป้อมมาตั้งปิดมุมตรงนี้ไว้ทุกคน มันจะเล่นง่าย เพราะแบบมันจะมา3ทางทุกคนตอนเนี้ย
Out of my way. Can't touch this.
มันเป็นกากอยธรรมดา เดี๋ยวเคอาจจะเอาป้อม magic ที่ว่าจะทำเลเวล4อาจจะเป็นป้อม magic อันนี้นะทุกคน พอมันเลเวล4ปุ๊บเคจะ summon golem มา ซึ่งเราต้องอาจจะต้องตั้งใจเล่นเกมกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเงินเกมนี้ค่อนข้างจะหายาก จริงๆมันมีอุปกรณ์เสริมไอ้พวกกระเป๋าตรงนี้แหละ แต่ว่าเคไม่ได้ซื้อไว้ เครู้สึกว่าถ้าเคซื้อมามันจะง่ายมาก เพราะว่าถ้าใช้ถุงเงินอ่ะมันจะได้เงินประมาณ600เอ้ย800 บาทเลยอ่ะ <laughs> เคบอกเลย800 บาทนี่เคทำ full board ได้เลยอ่ะมันจะดูโกงไปนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้ต้องทยอยอัพป้อมธนูให้เป็นป้อมให้เป็นขั้น2มันจะได้ง่าย เนี่ยตอนนี้งานยาก
For the king! Have at thee! Charge!
ก็ขั้น2เสกมาเลย แล้วก็เอาอันนี้มารองรับไว้ก่อน
I pity the fool!
พี่อยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมติเคอัพทหารธรรมดาตันใช่ไหม ระหว่างทหารอัศวินปกติกับไวกิ้งอะไหนเลือดเยอะกว่า รอบนี้เป็นอะไรทหารธรรมดาโอเค จะตันแล้วเนี่ยทุกคนน่าต้องเป็นอันสีเขียวอะ
Hammer time!
โอเคแล้วก็สอซะแล้วก็โวแคนนอนเลย ไอ้พวกตัวระยะที่มันตีระยะไกลได้นี่โคตรน่ารำคาญ
Can't touch this!
ซื้อทหารมาก่อนเดี๋ยวมันกันไม่ทันเอาล่ะตอนนี้เราเจอโจทย์ตึงละ ต้องอัพป้อมอะต้องอัพป้อมแล้วไม่อัพป้อมนี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์เซตนี้เสร็จเอ้ยเคลียร์เสร็จก่อนเหรอวะเอาเยี่ยมไปเลย
It's hammer time!
ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์เดี๋ยวเก็บเอ้ยโวแคนนอนยังไม่มาวะ เดี๋ยวนี้ถอยก่อน วางดักเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะคิดละ โยกทันพอดีเลย เอาตายไม่นะใครน่าจะไหวตรงนี้ขอตายนิดนึง
Can't touch this.
นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องหาตังค์อีก300กว่าบาท อุ้ยเวทแรงมากโหสุดยอดเลยคือตัวนี้จะเป็นมอนใหม่นะทุกคนมันจะชื่อว่า Dark Slayer ซึ่งมันเลือดเยอะมากนี่แหละไอตัวนี่แหละโจทย์ปัญหาระดับชาติเลยเลือดมันเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวพอได้โกเลมปุ๊บเราจะเอาโกเลมมากัน2ทางจากการไปศึกษาอาจารย์ยูมาเนื่องจากเราไม่ผ่าน <laughs> เราเล่นไม่ผ่านนะครับเราก็ต้องพึ่งไพ่ตายครับอาจารย์ยู กำหมัดแล้วอดทนไว้โกเลมเราจะได้แล้ว เอามา350นี่หว่า อุ้ยตาอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราหน้าดีกว่าไม่ใช่อะไรนะพอดีว่า เดี๋ยว หลังจากอันเนี้ยมันจะเริ่มยากแล้ว มันจะเป็นป้อมไอ้นี้มันจะเป็นป้อมจรวด ต้องอัพขั้น2ไว้ก่อนนะเสียดายจริงๆจะได้โกเลมแล้วทุกคน อันนี้ต้องอัพ ก็จะไหวแหละ เนี่ยดูคุณทุกคนดูอ่ะมันแบบไอพ่นอ่ะมันจะพุ่งมาแรงมากอุ้ยตรงนี้คือเอาอยู่มากเลยนะ จะได้350แล้ว โอเคเอาละ เจอของตึง เดี๋ยวเคต้องรอจังหวะนี่แหละ ไอ้ตรงนี้เคลียร์ก่อน เรียบร้อยได้เวลาแล้วครับ summon ออกมาเลยครับเลงจัดการมันเลยครับเลงต่อยมันเลยเฮ้ยไม่ทัน โกเลมไปไม่ทันไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราจะเอาโกเลมมากันตรงนี้แทน จัดการมันเลยครับเฮีย คือแบบเลือดโกเลมเยอะมากทุกคน600เนี่ยแล้วแบบมันเตี้ยวตีแรงด้วยนะก็เลยแบบอยู่ได้สบายๆเอามาวัดกับตัวพวกออกนี่แหละ แล้วพอแบบมีตัวขวานเฮ้ยขวานจะตายขวานจะตาย อุ้ยขวานเกือบตายโอ้โหรีเลือดก่อน เนี่ยพอมีขวานปุ๊บเราก็เหมือนมีโกเลม2ตัว เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบหาตังค์อัพ ป้อมให้แบบมันยิงแรงขึ้นโอเคแล้วเต็มละ สู้ชีวิตมากเลยทหารระดับหนึ่งแม่งนั่งวัดกับโกเลมอยู่ อี golem หนีจูก่อนจูไปรีเลือดก่อนใช่ไหม โอเคมันรีเลือดได้ เดี๋ยวเราเอา golem มา stand ตรงนี้รอเลย อันนี้คือถ้า up มันจะเป็นอะไรวะจะเพิ่ม damage เกราะแล้วก็เลือดมากขึ้นไม่ up บอกมีตังค์ละ
Just ready?
ตรงนี้สู้ชีวิตมากเลยเดี๋ยวรีบ war cannon กัน
Can't touch this!
มี golem ชีวิตจะง่ายขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าจะง่ายขึ้นก็คือตรงนี้มันต้องตายได้แล้วเว้ยแม่งอย่างถึกเลย
I pity the fool! Freedom! Might and It's hammer time!
ที่ผ่านแล้ว golem ตาย ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ตายสักทีอ่ะโคตรปัญหาเลย
Freedom!
ไอ้อัพได้ละ
Locked and loaded.
เอาปืนมายิงเลยนี่ปืนกระสุนปืนคือคำตอบครับถ้าลูกธนูมันยิงไม่เข้าอ่ะ เลือดมันเหลือเท่าไหร่นี้ตายยากชะมัดเลย
I pity the fool!
มารอบนี้แหละตายของจริงแน่เอาไปเลย war cannon เนี่ยเพื่อเธอเลย อยากได้ golem 2 อันอะแล้วเอามายึดมุมซะเพื่อตังค์ผมยอมครับรอบนี้เป็นเยติเหรอวะเดี๋ยวเอาเยติมากันนี่ดีวะแล้วก็อันนี้มาตรงนี้เลย เออ เอาเยติอยู่เว้ยโคตรเท่เลยทุกคนเป็นไงเนี่ยพลังของ magic level 4นะครับชีวิตจะสบายขึ้นนี่แหละครับ เดี๋ยวเอาเพื่อนเดี๋ยวเอาไปช่วยเยติตรงนี้ไปโหนี่ถ้าสมมติว่าทำเยติ3ทำทางได้นี่ชีวิตเคสบายแล้วเหลือแต่ไอ้ป้อมปืนเนี่ยไอ้ตัวโดนเนี่ยไอ้ปัญหาโลกแตกแล้วไม่รู้จะไปยังไง ไปเอามาเลยไม่หรอกหิวเงินเงินคือคำตอบครับตอนนี้ แจ็คพอตเหรอถ้าน่ากลัว ดีนะป้อม magic แม่งตีไอ้พวกนี้แรงมากแล้วตรงนี้ก็มีปืนอีกสวย golem มา golem ไว้ตรงนี้ หวาดเสียวเหมือนกันนะว่าแบบจะหลุด QC หรือเปล่าอะต่อไปก็ตรงนี้ก็ป้อมไอ้เนี่ยแต่นี้เราต้องอัพทหารมันจะเริ่มยากแล้วทุกคนอาจจะว้าวุ่นกันนิดนึง แม่งหินจะแตกก่อนไหมเดี๋ยวต้องรอให้พวกนี้มันตีกันเฮ้ยระยะไม่ถึง ถามมานี่ก่อน นี่เลยจัดการในรวดเดียว โหโกเลมเพิ่งมาแม่งพังแล้วอะตรงนี้ แต่ว่าได้ละแม่งเลือดเหลือน้อยมากไงก็ตาย เนี่ยโกเลมเกิดมาแล้วไงโอ้โห เพิ่งจะเห็นความมีประโยชน์ของโกเลมก็วันนี้นี่แหละ แต่ปัญหาคือในไอ้พวกเนี้ย เนี่ยโจทย์จัดๆเลย อย่างนี้ต้องอัพ
Bullseye! Freedom!
โอเคด้านล่างนี้สบายแล้ว เหลือแต่ข้างบนนี่แหละ ที่บอกเลยตอนที่เคแพ้เคแพ้ wave นี้แหละแม่งโคตรตึงอ่ะ ให้มันรีเลือด golem แป๊บแม่กดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ให้ golem อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมมอนไม่ออกมาอาการเป็นไรลูกอ้าวเฮ้ยอย่า bug นะ bug ร้องนะ bug ร้องนะเอ้ยโอเคอู้เยติได้อยู่อย่า bug พอ bug นี่อยู่ยากมากเลย โอ้โหบอกเลยว่าเยติก็ไม่ทานนะครับเจอคนนี้ไปนะฮะของ golem ชีวิตสบายขึ้นว่าเรามี golem นะฮะ เดี๋ยวจะร้อยมันมาใกล้ๆกันแล้วก็โบแคนนอนซะ นี่ ตัดเลยไปนิดนึง แล้วก็นี่โกเลม เนี่ยช่วยตีซะ เขาเรียกว่าหมาหมูครับ เดี๋ยวนี้ต้องอัพเป็นธนู ถ้าเป็นไปได้อยากได้ธนูพิษมากเลย เพราะว่าถ้าได้ธนูพิษแรง อัพป้อม
Might and magic.
เฮ้ยเดี๋ยวนะชิบหายแล้วเวฟ19ไปดู spoil มาแล้ว ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะอภิมหาคุณพ่อคุณแม่โกเลม
Dodge this!
เดี๋ยวเป็นป้อมนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ทันละ เราต้องคลิกนะฮะถ้าไม่คลิกอะมันจะแบบป้อมเราจะแบบติดแช่แข็ง เอามาถ่วงได้ไหมเฮ้ยถ่วงได้ถ่วงได้เออถ่วงไปก่อน เดี๋ยวโกเลมโยกมาตรงนี้เลย ตรงนี้ตัวเดียวน่าจะเอาอยู่
Take a job.
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้
Do or do not, there no try. It's hammer time!
แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเจอบอสอะ เพราะแค่ลูกกระจอกก็คือเล่นยากมากแล้วเนี่ย เอ้ยมันกิน ลูกน้องที่เป็นอาหารไปแล้ว เฮ้ยมันกินกูเลมมันกินกูเลมกินไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วฮีโร่เคียเอาฮีโร่เคียแม่งกลายเป็นศพไปแล้วโดนกินเหมือนกัน โอ้ดวงมันต้องแย่ขนาดไหนวะเนี่ย
Let there be light.
ไม่ใช่ครึ่งหลอดทุกคน
Freedom! Out of my way!
เราแค่ต้องถ่วงเวลาไว้ ไปเลยอาหารไม่โอ้เพิ่งมาไม่กลายเป็นอาหารไปแล้ว
Fire at will!
This is my boomstick.
เนี่ยเขาเรียกว่าเอาโกเลมมาถ่วงเวลานะครับ โหเหมือนมาเป็นอาหารอะ รู้สึกผิดจริงๆ แต่ว่าชนะแน่นอนทุกคน คือแบบว่าพอเรามีโกเลมชีวิตเราจะสบายขึ้นแบบ 300% นะฮะ <laughs> โอเค ชนะ เย้ คิดเลยจริงๆว่าเราจะเล่นเกมนี้ได้3ดาวนะครับ ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube มากเลย ดีใจจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันและกดแชร์ให้ Kayna ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ Kayna ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย